ถังซานไม่ใช่ถังเฮ่าในตอนนั้น ยังไม่แก้ระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ ไม่มีทางซึมซับวงแหวนวิญญาณแสนปีได้ด้วยความสามารถของตัวเอง
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว soul land กันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมเสียวอู่ถึงตายนะครับแล้วเพื่อนๆคงเคยสงสัยไหมครับว่า ในฉากนี้ในแอนิเมชันตอนที่134นะครับทำไม ดอกเบญจมาศถึงพูดแบบนั้นนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life.
ก็เรามาอยู่ในส่วนของ สาเหตุการ ตายของเสียวอู่นะครับหรือว่านางเอกของเรื่องของเราเนาะ อันนี้ข้อมูลจะเป็นข้อมูลที่มาจากตัวนิยายนะครับตอนที่162นะครับส่วนในแอนิเมชันเป็น135นะครับอันนี้เอ้อหมิงบอกกับถังซานนะครับเอ้อหมิงพูดว่าไม่ใช่ฉันแต่เป็นเจ้าเสียวอู่เสียสละชีวิตเพื่อเจ้าดังนั้นมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำให้เธอฟื้นคืนชีพได้รู้ไหมทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้นะครับไม่ฟื้นสติปัญญาของเธอแม้จะอยู่ภายใต้พลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ของดอกฤดีอาวรณ์นะครับอันนี้เป็นคำพูดของเอ้อหมิงนะครับที่พูดกับถังซานและถามถังซานไปนะครับเอ้อหมิงนะครับบอกว่าเพื่อช่วยถังซานนะครับเสียวอู่ได้ใช้การบูชายัญที่รุนแรงที่สุดนะครับแต่ความรุนแรงนี้มุ่งตรงไปที่เธอเท่านั้นนะครับสำหรับ ถังซานเธอเสียสละชีวิตเสียสละจิตวิญญาณของเธอนะครับพร้อมๆกันเพราะมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นนะครับจึงจะสามารถดึงถังซานกลับจากแดนแห่งความตายได้นะครับและถังซานจะได้รับอนุญาตให้ดูดซับวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณของเสียวอู่นะครับ ได้โดยไม่มีการต่อต้านใดๆเลยนะครับอันนี้พอจะรู้สาเหตุแล้วนะครับ แต่เนื่องจากดอกเบญจมาศอาจจะไม่ทราบนะครับว่า เสียวอู่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับเพื่อที่จะให้ถังซาน ดูดซับวงแหวนได้นะครับ ตอนนั้นดอกเบญจมาศอาจจะคิดว่าอาจจะเสียวงแหวนวิญญาณไปฟรีๆเพราะว่าถังซานไม่สามารถดูดรับวงแหวนวิญญาณได้นะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมเนาะในส่วนของดอกเบญจมาศคิดแบบนั้นนะครับ ว่าถังซานจะดูดซับไม่ได้นะครับ เพราะว่าในนิยายก็ไม่ได้มีบอกไว้นะครับเอ้อหมิงได้พูดต่อนะครับว่าความแข็งแกร่งของถังซานนะครับยังมีไม่เพียงพอที่จะดูดรับวงแหวนวิญญาณแสนปีนะครับดังนั้นเสียวอู่จึง ทำได้เพียงเลือกที่จะบูชายัญประเภทนี้นะครับโดยการติด วิญญาณนะครับลงไปกับวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณนะครับเหมือนกับเธอสมัครใจใช้ตัวเองนะครับเป็นความสามารถของถังซานไปเลยนะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับถังซานไม่จำเป็นต้องดูดซับหรือหลอมรวมนะครับมันจะ ผสานไปกับร่างกายของถังซานอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะครับเหมือนเป็นความต้องการของเสียวอู่ฝ่ายเดียวนะครับและ ด้วยเหตุนี้นะครับ ร่างกายของเสียวอู่ที่ถังซานถือไว้นะครับ แม้ว่าจะรักษารูปร่างของเสียวอู่ไว้ได้นะครับ และดอกไม้ ดอกฤดีอาวรณ์นะครับ ได้ให้พลังงานชีวิตแก่เสียวอู่มหาศาลนะครับ แต่เมื่อสูญเสียจิตวิญญาณและวงแหวนวิญญาณแสนปีไปแล้วนะครับ เสียวอู่ก็ไม่สามารถฟื้นคืนชีพมาได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือสาเหตุการตายนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าข้อมูลส่วนใดผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆท่านใดอยากทราบข้อมูลส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ สำหรับวันนี้ช่องถังข้าวขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม